วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกกันค่ะ ที่ทุกคนเห็นนี้จะเป็นวัดเจดีย์ยอดด้วนที่มาของวัดนี้คือเจดีย์ยอดด้วนนะคะ ที่นี่เป็นตำนานอดีตมีพระสงฆ์รวมกันมาฉันจังหันที่นี่บนยอดดอยค่ะ และครั้งแรกที่ได้เคยมาก่อนอื่นก็ไปซื้อธูปเทียนกันก่อนเลยนะคะ และพี่ที่ดูแลสถานที่ก็แนะนำนะคะในการไหว้ดีมากๆค่ะแรกคือไหว้พระนเรศวรมหาราชนะคะ พระที่กู้บ้านกู้เมือง ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่พร้อมกับจุดที่2ไหว้พระพุทธชินราชพร้อมกันนะคะ เอาละนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานด้วยกันนะคะ ใครที่เจอคลิปนี้ค่ะแล้วก็ไปต่อค่ะ จุดที่3เราก็มาไหว้ปู่ฤาษีกันขอพรนานนิดนึงนะคะ เพราะครั้งแรกที่เคยมา และให้ท่านคุ้มครองดูแลนะคะ พบเจอแต่คนใจดีเทพเทวดาที่เป็นมิตรสนับสนุนเรา และเดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศบนหมุดโลกกัน